Tacitus ฐานข้อมูลลึกลับจากต่างดาว ซึ่งเป็นฐานข้อมูลของเอเลี่ยนที่มีความสำคัญอย่างมากในจักรวาล Command and Conquer โดยมีข้อมูลที่สามารถช่วยแก้ปัญหาการแพร่กระจายของ Tiberium บนโลก เดิมทีผู้ครอบครองเนี่ยคือทราโทสนะครับผู้นำกลุ่ม The Forgotten แต่ถูกเคนเนี่ยหลอกออกไปครอบครอง โดย จี ดี ไอ สามารถกู้คืนได้หลังจากการโจมตีวิหารของเคนที่ไคโร โดยการใช้งานเนี่ยมันต้องใช้ เอ ไอ ของนอนชื่อคอบอลช่วยในการถอดรหัสและแปลความหมาย โดยได้ดรกาเบรียล่าบูโดรนักวิจัยของ จี ดี ไอ เป็นผู้นำทีมการศึกษาข้อมูลนี้ ซึ่งข้อมูลที่พอแปลออกมาเนี่ยมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับการต่อต้านการแพร่กระจายของ Tiberium เพราะเหตุการณ์ Firestorm เนี่ยมัน Firestorm Crisis ไงถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ย Tiberium ก็จะเป็นพิษต่อทั้งโลกทำให้ จี ดี ไอ กับ Nod เนี่ยต่างต้องการครอบครองไอเทมนี้ทั้งคู่นะครับแถมยังมีฝ่ายที่สามนี่คือ Cabal นะครับใช้แผนการหลอกทั้งสองฝ่ายเนี่ยเพื่อควบคุมฐานข้อมูลนี้ จนในที่สุด จี ดี ไอ กับ Nod เนี่ยก็ต้องร่วมมือกันเพื่อจัดการ Cabal นะครับจนผลสุดท้ายของ Firestorm Crisis เนี่ย จี ดี ไอ สามารถกู้คืน Tacitus ได้ และพบว่ามีการแปลข้อมูลสำคัญบางอย่างแล้ว ซึ่งนำไปสู่ความหวังใหม่ กับการต่อสู้และแพร่กระจายของ Tiberium นั่นเอง